คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายสองโมงวันนี้ความจริงแล้วเดิมทีเนี่ยประธานบอร์ดของการบินไทยหรือว่าประธานคณะกรรมการก็คือดร.กบอำพลกิติอำพลจะมีการแถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับมติของบอร์ดที่ออกมาเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับว่ามีการให้ปลดหรือว่าให้เลิกจ้างคุณปิยสวัสดิ์ด้วยเหตุผลอะไรแต่ปรากฏว่าไปไปมาๆครับดร.อำพลไม่ได้แถลงข่าวเองแต่ว่าส่งทางด้านของรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยคุณโชคชัยปัญญายงมาแถลงแทนนะครับซึ่งเรื่องนี้เองครับถ้าเกิดว่าไปสอบถามทางประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยคุณแจ่มศรีสุขโชติรัตน์นะครับเขาบอกเลยว่าทางสหภาพนั้นรับไม่ได้และเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแสดงถึงภาวะผู้นำของผู้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดที่ไม่มีเหตุผลและไม่สุจริตใจ และขณะเดียวกันคุณโชคชัยเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และไม่ใช่ประธานบอร์ดการบินไทยซึ่งไม่สามารถชี้แจงแทนกันได้และจะยิ่งเพิ่มความกังขาให้กับนายอำพลมากยิ่งขึ้นซึ่งพนักงานของการบินไทยต้องการการเจรจาด้วยเหตุผลยิ่งหนีมีแต่จะทำให้ยิ่งจนมุมนะครับ คุณแจ่มศรีบอกอีกว่าทางด้านของคุณอำพลน่าจะออกมาชี้แจงเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่ดำเนินการไปและจะได้ช่วยลดข้อสงสัยให้กับพนักงานและมีความเชื่อมั่นในองค์กรว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่ก็ยืนยันครับว่าพนักงานนั้นจะไม่มีการสไตรค์หรือว่าหยุดบินเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้โดยสารอย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งนะครับทางคุณอำพลเองที่บอกว่าจะไม่แถลงข่าวแล้วให้คุณโชคชัยมาแถลงแทนเนี่ยก็มีรายงานเข้ามานะครับเป็นกระแสว่าทางคุณโชคชัยนั้นอาจจะอ่านเหมือนกับเป็นจดหมายที่ทางคุณอำพลมีการร่างขึ้นมาและก็เชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้มีการอ่านหนังสือชี้แจงฉบับนี้น่าจะทำให้ทุกคนที่ได้อ่านเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาได้ว่ามีการเข้าใจผิดในหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือว่าเข้าใจผิดในเรื่องของการแทรกแซงทางการเมืองที่คุณอำพลยืนยันว่าตัวเขาไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับใครได้เพราะว่าบอร์ดทุกคนเองมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ส่วนความคืบหน้าในการสรรหาตัวกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ทางคุณอารีพงษ์ภู่ชอุ่มปลัดกระทรวงการคลังและในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาด้วยบอกนะครับว่าคงใช้เวลาไม่เกินสามเดือนครับน่าจะสามารถหาได้ว่าในเบื้องต้นต้องมีใครมานั่งในตำแหน่งนี้แต่ว่าก่อนจะถึงจุดนั้นคงต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ พามาดูเรื่องของการส่งออกกันบ้างนะครับดูเหมือนว่าวิกฤตของยุโรปที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบอย่างหนักพอสมควรทีเดียวกับการส่งออกของบ้านเราเพราะว่าถ้าเกิดย้อนหลังกลับไปดูตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมการส่งออกปรากฏว่าหดตัวลงและมาล่าสุดเดือนเมษายนตัวเลขที่แถลงออกมาจากทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงหดตัวลงอยู่นะครับ มูลค่าการส่งออกของบ้านเราไปยังต่างประเทศในเดือนเมษายนถ้าเกิดว่าคิดเป็นในรูปของเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก พันเก้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเมษายนปีนี้ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับเมษายนปี ห้าสี่ ก็คือจะลดลง สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเกิดว่าเราลองดูย้อนหลังนะครับตั้งแต่มกราคมก็ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ กุมภาพันธ์บวกขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีนาคมหดตัว หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโดยรวม สี่ เดือนที่ผ่านมาก็คือการส่งออกของบ้านเรามูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหดตัวไป สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดมาดูตลาดหลักนะครับที่ทำให้เราค่อนข้างจะมีการส่งออกที่หดตัวลงหนักแบบนี้ก็มาจากตลาดสำคัญอย่างสหภาพยุโรปที่เราส่งออกไปติดลบถึง สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับตามมาด้วยสหรัฐก็ติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นก็ติดลบเหมือนกัน เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าตลาดส่งออกหลักของบ้านเราในเดือนเมษายนหดตัวลงหมดแต่ว่าตลาดศักยภาพสูงเองก็ปรับตัวสูงขึ้นก็มีครับอย่างเช่นอาเซียนขยายตัวได้ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนขยายตัว สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อินเดียขยายตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลาดอินโดจีนกับพม่าติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะเดียวกันทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองก็ยังคงตั้งเป้าหมายเอาไว้เท่าเดิมนะครับแม้ว่า สี่ เดือนแรกที่ผ่านมาผลงานการส่งออกของเราอาจไม่ดีนักแต่ว่าทางรัฐมนตรีพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รวมถึงรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิสารผลยังเชื่อว่าทั้งปีนี้ไทยจะยังคงส่งออกไปตลาดต่างประเทศได้ขยายตัวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและในวันจันทร์หน้านะครับต้องรอหน่อยเพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยภูมิสารผลเนี่ยจะมีการเรียกประชุมกับกลุ่มผู้ส่งออก สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหลักๆนะครับอย่างเช่นไลฟ์สไตล์บ้านเราหรือว่าสินค้าหัตถกรรมจิวเวลรี่เครื่องประดับอัญมณีมาดูซิว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อที่จะให้การส่งออกนั้นสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ซึ่งถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวจันทร์หน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ พามาดูราคาน้ำมันกันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวดีอย่างต่อเนื่องครับในรอบเดือนนี้ที่ราคาน้ำมันนั้นลดลงมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นใครที่ใช้กลุ่มแก๊สโซฮอลบอกก่อนว่าวันนี้ท่านต้องอั้นเอาไว้ก่อนเพราะว่าล่าสุดนะครับทางปตท.กับทางบางจากประกาศแล้วว่าวันพรุ่งนี้ตอนตีห้าจะปรับลดราคาน้ำมันในกลุ่มของแก๊สโซฮอลลงถึง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรด้วยกันเพราะฉะนั้นเมื่อปรับลดลงนะครับก็จะทำให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊มเป็นดังกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เบนซิน เก้าสิบเอ็ด ยังคงเท่าเดิมก็คือ สี่สิบเอ็ดบาทห้า สตางค์แต่ว่ากลุ่มแก๊สโซฮอลรวดลงมา สี่ ตัวลดลงหมดนะครับ สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ก็จะเหลืออยู่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสาม สตางค์แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด เหลืออยู่ สามสิบห้าบาทสี่สิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ สามสิบสี่บาทแปด สตางค์ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ส่วนดีเซลยังคงเท่าเดิมก็คือ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสาม สตางค์อยากให้คุณผู้ชมดูส่วนต่างนิดนึงครับด้วยความที่รอบนี้ลดเฉพาะแก๊สโซฮอลส่วนเบนซินยังคงเท่าเดิมเพราะฉะนั้นส่วนต่างของเบนซินกับแก๊สโซฮอลก็จะถ่างออกไป มากขึ้นอีกนะครับลบง่ายๆนะครับ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสตางค์กับ สามสิบห้าบาทสี่สิบแปดสตางค์ก็แสดงว่าส่วนต่างเบนซินกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดก็จะอยู่ที่ประมาณสี่บาทกว่าๆแล้วอันนี้ก็เป็นความพยายามในการสร้างแรงจูงใจให้คนใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นจากทั้งปตท.แล้วก็บางจากนะครับ เพราะฉะนั้นใครเติมแก๊สโซฮอล์อย่าลืมนะครับอั้นเอาไว้อีกหน่อยแล้วค่อยไปเติมตีห้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ปิดท้ายครับดูที่ความเคลื่อนไหวบรรยากาศการลงทุนในวันนี้กันบ้างนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ดัชนีหุ้นไทยไปไปมามาเหนือความคาดหมายสามารถพลิกกลับมาปิดตลาดในแดนบวกได้ประมาณ สิบห้า จุดแต่พอไปดูไส้ในนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิไป สองพัน กว่าล้านเพราะฉะนั้นเปิดตลาดมาช่วงเช้าวันนี้เราก็เลยเหนือความคาดหมายเหมือนกันเพราะว่าตลาดหุ้นของต่างประเทศนั้นบวกได้แต่ว่าหุ้นของบ้านเรากลับเปิดตลาดในแดนลบนะครับและปิดตลาดครึ่งเช้าที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าลดลง สามจุดเจ็ดแปด จุดดัชนีปิดครึ่งเช้าที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จุดมูลค่าการซื้อขายเบาบางเหลือเกินครับไม่ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาทเท่านั้นช่วงเช้าคุยกับนักวิเคราะห์นะครับจากทางเกียรตินาคินบอกเอาไว้ว่าก็ต้องรอดูแนวรับกันต่อครับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ จุดและขณะเดียวกันก็มีโอกาสสูงที่หุ้นไทยนั้นอาจจะหลุดลงมาและติดแนวรับอีกระดับหนึ่งที่ประมาณ หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ จุดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือเงินสดเอาไว้ก่อนดีที่สุด ค่าเงินบาทกันบ้างครับเปิดตลาดมาช่วงเช้าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบสอง สตางค์ถึง หกสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดวันนี้ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้า ถึง หกสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำนะครับบ้านเราเปิดตลาดช่วงเช้าสมาคมค้าทองโค้ดราคาเอาไว้ลดลงมา ห้าสิบ บาททองคำแท่งเนี่ยขายออก สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ รับซื้อ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ รูปพรรณนะครับขายออก สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่วนราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กขึ้นมา เจ็ดสิบหก เซนต์นะครับกลับมายืนอยู่เหนือ เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐได้อีกครั้งหนึ่งก็รอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เนี่ยถ้าเกิดเป็นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ยังคงมีแนวโน้มที่อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องทีเดียวฮะ ช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ